สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถขุดนะครับ รถแม็คโครครับวันนี้เรามากับ KOMATSU PC 120 รุ่น 8 ครับ มาใหม่ครับ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ใบใหญ่นะครับ วันนี้เป็น รถรุ่น 8 นะครับ KOMATSU รุ่น 8 นะดูภายในกันก่อนนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะครับ นี่ครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับรุ่นนี้ รุ่น 8 นะครับ มาใหม่สดๆกันเลยนะครับ เพิ่งถึงร้านนะครับ จอสีนะครับ จอดิจิตอลนะครับ รุ่นใหม่ สภาพเดิมๆครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ทดสอบแล้วก็เครื่องปั๊มดีนะครับ ระบบเครื่องระบบปั๊มดี นี่ครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ มีตัวปรับสลับ control นะครับ ก็ตัวนี้นะครับรุ่นปีผลิตอยู่ที่ประมาณ 2013 นะครับ ครับขนาดแท็ก 60 เซนนะครับ สภาพก็ มีถลอกบ้างครับ สวยตามรุ่นนะครับผมรุ่น 8 นะครับ นำเข้าเองโดยตรงนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็สนใจลองแวะมาดูรถนะครับที่ร้านพระราม 2 ได้เลยนะครับ หรือสนอกสนใจรถเครื่องจักรอื่นนะครับ ก็สอบถามกันได้นะครับ บูทดีนะครับ โซ่เต็มนะครับ เอวดีครับเดิมๆเลยนะครับ สภาพ สวยนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ก็เราขายกัน เดิมๆเลยนะครับ ครับปั๊มไฮดรอลิกแห้งดีนะครับ โอเคครับ สภาพ แห้งดีครับ โดยรวมนะครับ ก็ใบก็ใหญ่อยู่ครับ ใบ 60 เซนนะครับ ซีลกระบอก โอเคนะครับ แห้งดีนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ก็มาดูมาเลือกซื้อกันได้นะครับ มีแพ control ครับ โอเคครับ แห้งๆนะครับ รถนำเข้านะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้ ก็แห้งดีครับสภาพ มีไซเรนบนหัวเก๋งด้วยนะครับ บูมอาร์มสวยครับ โอเค เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ฟอยล์ นะครับซับเสียงก็ยังอยู่ครบนะครับ เครื่องแห้งดีครับ เครื่อง 4 สูบ มีเทอร์โบครับ มีแอร์ด้วยครับรุ่นนี้ ครับพี่ๆใดสนใจรถแม็คโครขนาด 120 แรงขนาด PC 120 นะครับ รุ่น 8 นะครับ สภาพ รถนำเข้าแบบนี้นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรต้อมด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ครับ ปีผลิต 2013 นะครับ เดือน 9 ครับ ก็เฟรมช่วงล่างก็สวยอยู่นะครับ บุ้งกีตัวนี้ก็จะเสริมด้านหลังมานะครับ ก็บึกบึนนะครับ นี่มีตะขอยกของด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ KOMATSU PC 120 รุ่น 8 ปี 2013 นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ